Där tar jag. Där uppe.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เที่ยวท่าเรืออีกแห่งหนึ่ง
Provar.
ตอนนี้เราก็กำลังหาที่จอดรถ ตอนนี้เรา ก็ขับรถมาเรื่อยๆ เพราะไม่มีที่จอด ก็ไม่รู้ว่า จะไปจอดตรงไหนของเราเราดูอีกทีนึง นี่เราก็มาถึงตรงนี้แล้วทางตันแล้ว ไม่มีที่จอดเราก็ต้อง ที่ ใจกลางศูนย์การค้า ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ ใจกลางของดอลลาร์เออร์แล้วล่ะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่จอดรถแล้วก็เป็นตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้า ของ อีก้าเขาเรียกอีก้า ตอนนี้เราก็ เดินมาถึง ใกล้จะถึงเขาเรียกท่าเรือแล้วล่ะ ก็จะเป็นทางเล็กๆ แล้วก็มีร้านค้า มีร้านอาหารอยู่ข้างหน้า นี่ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้ว ก็จะ ติดแม่น้ำ ซึ่งเป็นเรือส่วนใหญ่ก็มีเรือเป็นเรือส่วนตัวบ้าง เป็นเรือรับจ้าง ข้ามฝั่งข้ามฟากบ้างอะไรอย่างนี้ ก็บ้านจะมีบ้านผู้คนอยู่ตามริมเกาะ ต่างๆ อุ๊ย นี่ ที่เห็นรถจอดอยู่ที่ลานน่ะข้างหลังเนี่ยก็คือเขารอที่จะขึ้นเรือ เอารถขึ้นเรือไปฝั่ง อันนี้คือตู้จดหมาย มารับรถยนต์ที่จอดรอเมื่อกี้นี้เพื่อข้ามฟากไปฝั่งนู้น มาแล้วเขาก็เลื่อนขบวน เลื่อนขบวน เขาก็เอาสะพานลง เอาสะพานลงเพื่อ ให้รถยนต์ ขับเข้ามา ลำใหญ่มาก เฮ้ย ตอนนี้รถออกไปก่อน นี่ รถยนต์ก็กำลังเคลื่อนตัวออกไป ก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีรถที่จะรอ รถก็ออกมาทีละลำให้ทีละคันละคัน ออกจากเรือลำใหญ่ ไม่แน่ใจว่าเขาบรรจุได้กี่คัน ในเรือลำนี้ นี่หลังจากนั้นก็ คนที่รอข้ามฟากต่อไปก็ขับเข้ามา สองคันละ จักรยานก็มาด้วย <laughs> จักรยานมาด้วย คันที่สาม สี่ จักรยาน เป็นรถพ่วงท้ายก็มีขนของ คืออันนี้เขาก็จะมารอคิวก่อนใครมาก่อนก็ได้ขึ้นก่อน มีคนแอบถ่ายข้างหน้าเรา ไปแล้ว พอเรือรถเต็มเรือแล้วก็เดินทางละ นี่ ก็สถานที่ก่อสร้าง เมื่อก่อนนั้นมาจะมีร้านอาหาร เป็นแถวยาวไปนู่น แต่ณตอนนี้เขาก็เริ่มสร้างใหม่ ค่ะอาจจะเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรต่อไป เดี๋ยวเรา ปีหน้าละมั้งคงเสร็จเรามาดูใหม่อีกที นี่ตอนนี้เราก็ได้ เขาเรียกอะไร เป็นนะเป็นให้กินก่อน เป็นขนมปังมาให้ นี่ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังมาก่อน กับชีส เพื่อรออาหารมา ตอนนี้เราก็นั่งรอ อาหารมาเสิร์ฟ นี่วันนี้เราก็สั่งอาหารมาถึงแล้วตอนนี้รอคุณชายไป เปลี่ยน เวลาจอดรถ ก็จะเป็นปลา กับมันฝรั่งบด อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง สลัดกุ้งแล้วก็ ขนมปัง อบขนมปัง อันนี้เราก็กำลัง เดินทางเดินกลับกันไปที่รถแล้ว
Hello.
เฮ้ย เพราะว่าไม่มีอะไรมากมายที่นี่ก็ประมาณว่า คนก็มา เที่ยวแล้วก็มาทานอาหาร กินไอศครีมเสร็จแล้วก็กลับกัน พักผ่อนเขาเรียกว่ามา ต่างที่